อันนี้เอามาบ้านสมาชิกนะคะ ก็มาดูการทำเห็ดให้ความรู้สมาชิกนะคะ ก็เอาใส่โอ่งนะคะ ในกรณีที่ไม่มีโรงเรือนนะคะ ก็ใส่โอ่งอย่างนี้นะคะ เอาอิฐรองสองก้อนอย่างนี้นะคะให้พ้นน้ำนะคะ นี่คือน้ำนะคะรดเรียบร้อยแล้วก็รอเปิดตาเปิดปากขวด เอาตัวเองเปิดปากขวด เอามาเปิดปากขวดเอา ตรงนี้เลยเอาฉีดแอลกอฮอล์นะคะเอา โอเค นี่ เปิดปากก่อนนะ เปิดปากเลยนะคะ นี่เปิดปากอย่างนี้นะคะ เปิดปากขวด เปิดมานะคะ เปิดปากขวด นี่ค่ะ เปิดปากขวด เปิดปากขวด เปิดให้หมดเลย
หมดยังหมดแล้วมั้ง
หมดยัง หมดแล้วก็เปิดคอค่ะ ดึงคอออกมาเลยค่ะ
ดึงยังไง
ดึงคอขวดนะคะ
ดึงยังไง
อย่างนี้อย่างนี้นะคะ ดึงมาอย่างนี้ในกรณีแล้วก็ดึงคอขวดมาเลยค่ะ
อ๋อ อ๋อดึงไอ้นี่ออก
ต้องจับตัวนี้ด้วยน้ำให้มันแตกนี่นะคะ จับคอมืออีกข้างแล้วก็จับคอตรงนี้ไว้ นี่จับตรงนี้รันตัวนี้ไว้ และมืออีกข้างก็ดึงคอออกมาค่ะ
อืม
ดึงคอมาเลย โอเคทำทุกอันแล้วก็อันนี้ก็กลับไปคืนอย่างนี้นะคะ อย่างนี้ โอเคทำอย่างนั้นนะคะ
อ๋ออันนี้ไม่ต้องออกเหรอ
ยังเอาคอออกก่อนให้หมดก่อนค่ะ ทีละ step นะคะ
อ๋อ
นะคะ มือ รูดออกมาเลยมืออีกข้างก็ดันในนั่นไว้ ดันก้อนไว้ ดันปากถุงเอาไว้นะคะ ไม่ให้มันแตกแล้วก็ กลับไปคืน อย่างนั้นนะคะ นี่วิธีเปิดดอกเปิด อะไรนะ เปิดคอขวดบางคนไม่ดึงคอขวดออกนะคะ เห็ดก็จะออกมาไม่ได้นะคะ
ไม่สวย
เห็ดมันจะดันอยู่ข้างในนะคะ มันจะนะมือข้างก็ดันก้อนเอาไว้ มือข้างก็ดึงคอขวดออกมา แล้วก็พับปลาเข้าไปคืนนะคะ นี่นะคะ คือวิธีเปิดนะคะ เดี๋ยวเลยอีก step หนึ่งเราค่อยเอาข้าวฟ่างออก ดึงมา
มันไม่เหมือนอยู่โรงเรือนนะ
อือฮึ มันในโอ่งมันแคบอย่างนี้แหละ
แต่ถึงว่า
เราลองก่อนลองก่อน
ไม่เอาเยอะไง
ใช่
ยังไม่เป็น
ถ้าความชื้นได้ อากาศไม่เข้า ดอกก็จะอวบแล้วก็จะกรอบ แต่ถ้าความชื้นไม่ได้ ดอกจะเหนียวนะคะ แล้วก็พับปากคืนนะ โอเค เยี่ยม กูด แต่ภาษาเขมรกูด ละเฮอะ สวย เอา นี่แหละคนบ้าพาทำนะคะเพื่อนๆ บ้างานนะคะ ไม่ได้บ้าหาเรื่องใคร <laughs> เหลือทางนี้อีก 4-5 อัน วิธีดึงคอขวด วิธีเปิดดอกเห็ดนะคะ สงสารแต่คนสมาชิกเมื่อวานนี่แหละที่ทำยังไม่เป็นเหมือนกัน แต่บอกให้มีอะไรให้นั่นมา ให้ทักมาเราก็เลยทำวิดีโอให้ดู ไอ้ตรงติดอย่างนั้นละตอนออกมาแต่ก็ตอนแคะแล้วมันจะยาก ตอนเป็นดอก มาเหลือฝั่งนี้
หมดยังเหลือสาม
เหลือสาม ที่เปิดคอขวดนะคะ ดึงคอขวด โอเค ต่อไปก็เป็น แคะข้าวฟ่างนะคะ แคะเอา นั่งตัวเองนั่งมา เอาเดี๋ยวทำให้ เอาตัวนี้ นั่งมา
ทำไง
เอาเดี๋ยว ช้อนกับตัวนี้ อุปกรณ์เดี๋ยวเอา ฉีดแอลกอฮอล์ก่อน ปลายช้อน ต้องแอลกอฮอล์ทุกครั้งนะคะ
ทางนี้ ทางนี้ทางนี้
ทางนี้ทางปลาย
หางช้อน
อุปกรณ์ฉีดมือด้วย เอาแคะวิธีแคะนะคะ เดี๋ยว แอลกอฮอล์ เอาแคะข้างบนตัวนี้ก่อน
แข็ง
แคะเลย วาง เอา วางตรงนี้ เอา นี่ เอา แคะ
แค่นี้อ่ะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะเอา
ทำให้ดูก่อน
อันนี้รองแล้วนะ ปากตัดขวดเป็นปากฉลามแล้วก็วางธรรมดาปกตินะคะ แคะ นะคะ แคะตัวนี้ออกนะคะ นี่แคะลงมาเลยนะคะ แต่งแผลนี่ให้เอาข้าวฟ่างออกให้หมดนะคะ เห็นเม็ดข้าวฟ่างไหมคะ
อืม
ที่เขาหยอดนะคะ แคะออกให้หมดอย่างนี้นะคะ แต่งหน้าให้เขาเรียบนะ อย่าใช้วิธีจกนะคะ ใช้ขูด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 อย่างนี้นะคะ นิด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  แล้วก็โกยลงมาอย่างนี้นะคะ แล้วตอนเก็บดอกเหมือนกันต้องแกะแต่งหน้าแผลอย่างนี้
โยกโยกโยกดึงออกมาแล้วก็เอาไปแต่งอ่ะ
โยกโยกดึง
หางช้อนแต่งใช่ไหม
ก็เอา หางแต่งกวาดกวาดแข้งนิดนิดนี่นะไม่ต้องโกยเยอะเนี่ย
อืม
อันนี้ได้แล้วครับตรงนี้มาตรงนี้ตรงนี้ก็เหมือนเดิมทำอย่างนี้นะคะ แคะอย่างนี้นะคะ อันนี้เปิดต้องเปิดตัวนี้ออกนะคะ จุกเนี่ยที่เราเนี่ย นะเป็นก้อนอย่างนี้นี่อันนี้ก็เรียบเลยเห็นนะก็นิดนึงแค่นี้นะคะ
อืม
เอามาตรงนี้เห็นใกล้ๆนะคะนี่นะคะ นี่เป็นแบบนี้หลังจากเปิดคอขวดเปิดฝาแล้วนะคะ ก็ นี่เอาปลายช้อนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็แต่งขอบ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 อย่างนี้นะคะ เอาเม็ดข้าวฟ่างออกให้หมด นี่วิธีเปิดนะคะ ให้ดอกเขาเรียบ นี่เม็ดข้าวฟ่างเคลียร์เคลียร์เคลียร์